สบายดีพี่น้องเบดสุขุสุคนเนาะสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องเลยเนาะงานคือคนบ่ได้คือคนเห็นหุ่งเนี่ยเนาะนี่แหละพี่น้องเลยมาฮอดเฮือนซานผู้โชคดีเนาะไผสองผัวเมียตาบอดเลี้ยงลูกเพียงลำพังพี่น้องเลยนี่แหละหากเวลาเราย่างนะคือเราบ่ได้คือเราเห็นหุ่งนี่แหละนี่เลยนี่ คือเบ็ดงกงกๆมาหาอัน <laughs> เบ็ดเบ็ดมาหาอันโหลดพี่โหลด
บ่จะมาดึง
บอกนอนหากระตื่น
มันหากระตุ้น
เอาสบายดี สบายดีดู นอนหากระตื่น
นอนอยู่ในหนาว
หนาวบ่
หนาว
โดย
โอ้ยหนาวยังเด้กลางคืนหนาวอยู่บ่พี่นั่งหันมาสินั่งเฮียงเฮียงๆกันลูกฮะเพราะว่าสิไปนั่งหันขางผู้หนึ่งหันหลังใส่
เป็นอะไรนี่คือหน้ายุ่งแท้หึลูกหลานนี่
มันหากระตื่นแต่นอน
แล้วก็ตื่นนอน
หน้าหยูดหน้าบูดหน้ายุ่งอยู่
หน้าบูดมันบ่ได้กินขนมดอก
อ่ะ
อาบน้ำอยู่บ่
เปิดภาพมาก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอาสบายดี
แม่
FC
โดยสบายด
สบายดีี
เออทางใดคอยนั่งอยู่ทางใดนี่บ่อยสิ
ฮะ
คอยนั่งอยู่ทางใด
โอ้ยเราก็ได้ยินเลย
เห็นอยู่
เห็นหน้าคอยชัดเจนอยู่บ่
มันกระบุ่มอยู่เห็นไหม
เห็นอยู่แต่ว่าคอยตัดผมสั้นหรือผมยาวตะวัน
โดย
คอยตัดผมสั้นหรือผมยาวเอาเบิ่งผัวกับเมียน่ะใครสีตาดีกว่ากัน
เราบ่เห็นดอก
หน้าตาเขาเป็นได้มีหนวดอยู่บ่หรือบ่มีเบิ่งดูฮะ
เมียนี่สิบ่เห็นแต่ผัวนี่สิเห็นอยู่
เห็นมันเห็น
เดี๋ยวเบิ่งหน้าคอยนี่มีหนวดอยู่บ่หรือบ่มี
แต่บ่คักเลยเห็นอยู่นะ เห็นก็บ่คักเห็นกันนะ
เอาเอาโลดว่ามีหนวดบ่หรือบ่มี
เออว่าถือว่าผิด
เอาเอาไปเลยแล้วซ้ำเจ้าเห็นนั่นแหละอยากทดสอบสายตานี่
เออ
ว่าไปรถมีบ่มีบ่รู้บ่มี
เว้าตามที่เห็น
เออเออ
เออบ่ต้องคิดหลาย
มีอยู่บ่
มีอยู่มีอยู่ก็บ่ยามพอดีพองาม
อืม
มีก็บ่ยาวพอดีพองามว่าซั่นชัดเจนแล้ว
เอาต้องเอาลงมาใหายได้บ่แม่นแล้วให้ไปเอาแล้วเพราะว่าเขาไปบ่ได้
อ่า เอาลงมาโลดชุดแรก เจซ่อนกิน ผู้ใหญ่ใจดี
ไปไปทางใดกะแม่มาคำมันเอาอีกเออ
มื้อนี้ก็จะมาเป็นสะพานบุญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นหลังตีนลูกคือแตกแท้น่ะ
โอ้ย
หนาวบ่
หนาวอากาศ
โดยมันหนาวเลยเนาะช่วงมันบ่ถึง
ว่าแหละเนาะเฮาก็บ่เห็นหุ่งเห็นเรื่องก็สิอาบน้ำหกขี้กงขี้ไก่ให้ลูกก็ดิ
มันบ่ถึงค่ะช่วงก็แค่นี้
เห็นเด้เขาสิหกขี้กงขี้ไก่ให้ลูกก็บ่เห็นหุ่งเห็นเรื่องทางนี้ข่าวก็ยังนี่
โอ้ยกินข้าว
จำเกลือ
จับเกลือ
โดย
เอาอีหลีได้เว้า
อ้าวไม่ได้
บ่ให้ตัวได้
ตัว ได้ตัวเกลือ
ติ๊กอะไร
ชบ่ชิงไปหาปูดบ่บ่ชิงหาบ่เห็นหรอกมา
หากระปูก็หาบ่เห็น
อืมบ่เห็นโดยเช้านี้ก็ชองไปลูกมันไปเบิ่งทาง
คือว่าสิมีคนมาหาไปนวดซะบ่เขาโทรมาแล้ว
เมื่อวานนี้ผมเมื่อวานนี้
โทรมาบอกว่านนี่
ตอนแรกครับ
อ๋อว่ามันสิมามื้อนี้
ว่าสิมามื้อนี้แหล้ว
หากจักสิมาจักโมง
จักแล้วตอนนี้
ดีบ่ดีอย่างเขาบ่มาซ้ำ
แม่น
คันเขาย่างเวียกเขาก็บ่มาเนาะ
แม่น
ไปใช้แล้วบ่หนี้สินค่าซักยาลูกน่ะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีแหล้ว
ยังบ่มี
โดย
คันมีแล้วสิไปใช้บ่
แค่มีเราไปใช้
อืม
วันนี้ก็มาถามดิแฟน
ฮะแพทย์มาถามพุ่นน่ะ
อืม
แม่นซะบ่จริง
แม่น
เอาไสเจ้าว่าเขาบ่ถามบ่ทวง
มันถึงเลยดิ
มันถึงแล้ว
เอ
เพิ่นก็มีเงินใช้เฮิงแล้วเพิ่นก็บ่มีเงินใช้
อ แพทย์อยู่ไสนี่แพทย์น่ะ
ฮู้อยู่ใช่บ่
เพิ่นมาถามว่าแนวใด
ว่าได้เงินแล้วบ่อะเพิ่นว่าอืม
โอ้ยจับโลด
ถูเอา
ขอบถูเอาตี
ถูเนาะถูนี่ถูยา
บ่
อ้าว
โอ้โทษล่ะจับไปห่วงเลยเอาให้ก็บ่ให้เลยเด้จับ
เวลาบ่เวลาเวลาบ่มีกินข้าวกับน้ำปลา
น้ำปลาก็กินกันอยู่บ่
แม่
บ่น้ำปลาก็กินกันอยู่บ่
บ่ค่อย
ตอนนั้นโอลิก็ชื่อมันก็กองหนึ่งก็ยังพันกิน
ยังทันได้แกะ
อ๋อ
น้ำมันเขา
แสดงว่า โอ้โอ้เข้าใจแล้วแสดงว่าซุมเจ้าบ่ค่อยกินเนาะ
โดย
บ่กิน
กินเกลือไปแบบนั้นเนาะ
แม่น
แบบเขาเจ้าบ่เคยกินน่ะนะพี่น้องเอ้ยแบบเราบ่เคยกินน่ะนะเคยกินแต่เกลือแบบว่าปรุงอาหารก็ใส่เกลือแบบนี้
โดย
บ่ได้ค่อยใส่น้ำปลานะ
แม่นอ้าว
อืมเป็นหยังเดี๋ยวนี้บ่
ไอ้เจ็บคอนะ
แม่นบ่ได้สูบยาบ่
บ่
ไอ้สิงไปอยู่เอากระสอบข้าวไปคันว่าสิเอาสูตรนี้ลงมาแล้วไปเอายกเอากระสอบข้าวโลด
ต้องพาลมจะเห็นอะไร
ว่าบัดสิล่มในใดอีกอย่างออกไปฮอดผู้ย่างๆ
ต้องหอบผิดแล้ว
ไปลูกไอ้สิง
เอ้ยเบิ่ง
เบิ่งแล้วว่ะ
เก็บข้าวก่อนจะได้เกิดเด้อ
พี่ก็
เอาไปได้แม่นี่นะนี่
นี่
ข้าวก่อน
แล้วบ่เป็นหยังดอกผู้นำครอบครัวกล้ามใหญ่กว่าบ่าวลาวอีก ไปแบกมาโลดทำข้าวสารกระสอบหนึ่งนะ
แบกบ่ได้บ่บ่ได้กินบ่
50โลหั่นน่ะ
อันน่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เลย
โอ้ส่งในทางนี้เนาะทานเนี่ยส่งตัวนี้บ่แม่นไปแล้วบ่
บ่บ่บ่แม่นดอกย่างไปอีก ตาอิหยังก็ ดึงลงมาอือเขาสอบยกไปได้อยู่บ่
ไอ้ออก
อันนี้ข่อยสิถือเองอะบ่ได้ก็มาซอย
ได้ แล้วบ่ได้เลยสิไปซอย
อ่า
เออเออเราบอกให้ว่ะเฮ้ย ว่าแล้วความอยากเลยต้องได้เนาะจริง
แล้วก็เห็นได้นี่ต่อนี่
เอาไปครับพี่น้องเลยเอามาพี่
เอาทั้งนะ
อ่าลงนี่ก่อน
เอา
วางลง เอออย่าไปวางใส่ลูกกับเมียเด้อถาบลูกกับเมียพอแห้งเลย
เจ้าดึงละเข้าไปอีก
เออ เดี๋ยวสิแปลงให้
โอ้มาลูก
มานั่งมานี่
ฮะ
เมื่อยแห้งละ
เอาเกลือข่อยนี่ เมื่อยยังได้นี่นะ
เมื่อยว่าสิ
เกลือกระสอบหนึ่งป๊าดโตเกลือก็ได้เป็นกระสอบ
โอ้เสือ
กินขามปีแล้ว
โอ้ย
กินขามปีได้ทำไมพุทงหนึ่ง
เมื่อคืนนี่ฟันยังอยู่บ่
คุณพันเห็นเจ้าเมื่อคืนนี่
แนะคันว่า
นุ่งนุ่งเสียนุ่งเสียตา
พันเลขแล้วบ่ทืก
นุ่งเสียทหารเนาะลายๆเนาะ
อ้าตัวฟันเอาข่อยใส่เสื้อทหารอีก
แม่น
เสื้อทหารข่อยบ่ได้มีจักโต
เสียเสียดำหั่นนะเคยนุ่งหั่นนะ
อืม
น่ะเสือทหารไปหอดเสือดำแล้วบัด
ใช้เกิบมันนางอันนี้
ฮะเด้
ใส่เบิ่งดูหาเกิบน่ะ
น้ำใส่สุดสุดหาสุด
ถ้าจกออกโลดน่ะนี่ปลากระป๋องนี่จากธงยางนะจกออกก่อน
พลังที่
เพิ่นจมมาฟันเห็นบอลลาพาเพิ่นว่าเพิ่นซื้อกระปังกระโปรงมาให้ไม่ค่อยได้ค่ะ
ผัวเมียนี่สุดยอดเลย
ว่าออกไปอีกละบาทนี่
อ้าว
สุดยอดแล้วนะ
น้องเมื่อเมื่อนี่มื้อวันชุกร์น้องมามื้อวันอาทิตย์น้องน้องก็มา เจอ น้องในใจอดีตั้งใจอดีว่ะ
เอ้าไอเสือมันทำไมมันหมักขี่อันนี้เนาะ
โดยมักติ
เนี่ยอย่าแปล
อืม
มักหนุ่งเนาะ
เสื้อผ้าลูกนะฮะสุด
หาสุด
ของใหม่
ของใหม่บ่เลยบ่แม่นของมือสอง
ใส่ให้ใหม่โลดนะแกะออกตัวนั้นน่ะที่ใส่อยู่ฮะ
แกะก็ไปแกะยังไงก็ไป
นั่นตัวใหม่ใส่เลย
อะ
ใส่มาให้ป้าลุงเพิ่นเบิ่ง เห็นอยู่บ่ไอ้สิงเสื้อผ้าลูกน่ะ
เออ
ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจหน่อยดีใจหลายเฮาใด
หลาย
หลายแฮงบ่ขนมสามแพ็คเอาคาบออกก่อน
ช่วงช่วงหญ้าติดคักอีหลีเด้อ
ขนมสามแพ็คเกลือกระสอบหนึ่งข้าวสารกระสอบหนึ่งแป้งนัวถุงใหญ่หนึ่ง
ใช้เป็นนัวทางเลย
น้ำปลา น้ำปลาขวดใหญ่หนึ่งเอาแป้งนัวมาดิด้วยสิง
เอาวางขึ้นทั้งเทิง
นี่บ่
นั่นเลยเด้เด้เด้เสื่อมอันนั้น
เสือปกอยู่
เดี๋ยวพบอยู่
พี่เบิ่งไปนี่แป้งนัวพากันกินอยู่บ่แป้งนัวน่ะ
กินอยู่
เป็นงัวกินอยู่
จากเดือนนี่กินจากเดือนทงใหญ่
เดินตายไปเลย
ตัวใหญ่
พากันยอมกินเด้อบัดนี้เด้อ
ปลาเดือนปลายแสดงว่า
ยินบ่
แสดงว่ากินหลายได้นี่เป็นนัวนี่
พากันยอมกินเด้อบ่ต้องใส่หลายเด้อ
ทงบางใหญ่ในเดือนปลาย
เป็นบวงหนึ่งเครื่อง
ทำ
ลูก
บัวหนึ่ง
ปลาถูก
เครื่องบวง
ลูก
ใส่หลายแต่ใส่หลายกว่าข่อยเด้เครื่องบวง
โอ้ยของเฮามันสองเดือนพูดอันนี้นะ
ลูกลูก
ประหยัดกินเด้อบ่มีไผซื้อให้ได้
ไข่ก็เฮ็ดให้ได้กินไข่
ห่วย
ทอดกิน
ขัวกินทอดกินต้มกิน
อ่าคั่วกินทอดกิน
น้ำมัน บุหรี่เพิ่นตอนนั้นก็บุหรี่ชื่อมากก็เพิ่นยังเฮาจะ
เออ ยืดขึ้นอือฮึถ้ามันสิอุ่น
มันติดขัดไว้
ดึงออกอันปลายนะ
อันนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดี อ่า
น้องใส่ลูก
น้องสายรุ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปเอาเอาเอาปะเลยแหละ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยเด้อ คนไทยผู้ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศบ่หรืออยู่ไสอันนี้บาลาก็บ่ได้ถามปลาแม็กโคโคคอเรลปลากระป๋องแมคคอเรล
แจ็คมาโฆษณาเนี่ยโฆษณาปลากระป๋องบ่
ในซอส มะเขือเทศ
นอนเลย
ตรงอย่างที่ไว้ใส่
นี่แก๊สหนึ่งนี่ก็ต้มใส่ไข่ใส่หยังให้ลูกกิน กินฮอดกับข้าวพุ่นแหละเนินมันหิวเฮ็ดได้สาแม่นบ่
โดย
อืมกินสัก
อ้าว
ก็แม่นแหละก็ยังว่าไปกินกับเขาว
กินกับข้าวให้เนาะต้มให้ลูกแล้วก็ใส่ไข่นำ
ให้ประหยัดกินน้ำพร้อม
วานนี้ก็เพิ่นไปชื่อกันมันให้อยากหลายๆ
ไปซื้อหยังอะน่ะ
ชื่อไข่เพื่อนเขาอยู่เพื่อนเบียด
ไผไปซื้อ <coughs> ได้จักหน่วย
ได้สามหน่วย
มีเงินเท่าใดไปซื้อไข่
สามพันได้สามหน่วย
สามหน่วย
หน่วยละพันใช่ปะ
หน่วยสามพัน
อืม
อ๋อเงิน10,000ได้ไข่สามหน่วย
อะไรมันคือแพงเถอะ
ยังเงินยังยังติดหนี้ยังสี่พัน
ติดหนี้เวียดอีก
อ้าวมันบ่ครบ
มาติดหนี้ไปตะพืดตะพืดเทื่อเดียวนี่
มันบ่พอก็เราบอก
อืม
นี่นี่ยาสระหัว
เออ เขาก็ให้ติดอีกเนาะ
ไอ้ที่ดอก
เออก็เขาเจ้าก็สิดูสงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเงินดำ4-5,000ได้ก็เอาบ่ได้แล้วก็ให้เขาไปเลยเขาก็สิว่าปานเนี้ย
แม่
อืมทางทำบุญช่วยเหลือกันไปเลยแบบนี้หั้นนะ
ฮะแกะกูหน่อยแกะเอาจัง
แก้ให้กูแน่ แก้ให้ข้อยแน่ว่าสิ แก้ให้ลูกแน่ว่าสิพูดตาเพิ่นน่ะเสือกแต่คือหายนี่
ตัวกับมันหายจะไปสิว่ามันหยังโอ้ย
หายซะบ่น่ะ
ให้บ่เลยว่าเวทเอามือได้
หายบ่หายแล้วข้อยบ่ให้กินได้ข้อยซื้อมาให้กินนี่
ไหน
ถูแม่
ดูดู
ถูเอา
ดูดู
ถูเออ กินบัดนี้ โอ้มันหากันนอนนี่บ่
แม่
กินขนมให้ขี้ไอก็ไปตื่มเลย
อืม
ไหนกินเยอะกินเลย
อย่าให้กินหลายเลยเด้อ
โดย
มันหากันนอนพี่น้องเอ้ย
หากันนอน
หากระตือน
แม่ก็ได้ตื่นหนึ่งละ
อืมอืม
นี่มีทาน้องมาพอทาน้องมา
บ่แม่นจักหน่อยจักหน่อย
จะกินข้าวจะกินข้าว
เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้มาแล้วสิบ่มีเงินไปหาหมออีก
เลย
บ่แม่นหยังดอกโอ้ยไข่ปวดแข็งแข็งค่ะ
ใช้ถุงอันดำเนี่ยใส่เสื้อผ้าให้เขาเลยแหละใส่ออกโลดเสื้อผ้านี่
อุ่นบ่อุ่นแล้ว
อันนี้แหละเสือคือใส่
ใส่ที่นี้
โอ้มาดีก่อนเนาะ
มันบังกระตบขนมเนี่ยเสื้อผ้า
อ๋อผู้รักผู้ใหญ่เบิ่งเด้อเสื้อผ้า
แต่ว่าใช้เบขึ้นมานี่เมื่อบ้านจะบ่อยาก
ไผ
ใส่บังดูเกิบนี่
อยากอ้ายแล้วอยากขึ้นมา
นี่เลย
เขาแห้งว่าว่าคันบ่พอดีบ่ให้บ่ให้ทงยางให้ใส่ธงเก่าบ่ให้ใส่ธงใหม่ธงใหม่เราบ่เปลี่ยน พอดีแล้ว
ใช่ปี
ป๊าดโธ่ตีนมึงอะนะ
กินยาว
แม่
บ่ได้ยาวแล้วมันแตกเคิบ
ให้กูเห็นนั่น
ชาล่มมือชาล่มมือ
เบิ่งค่ะ
เศร้า
โอ้ยมันใส่คนละ
พอดีบ่
เศร้าล่มเพราะอะไรจังหูมัน
พอดี พอดีเลยเป๊ะแน่นอนเลยผมเป๊ะ
อืมเกือบก็งาม
เอาหัดสนใส่เป็นอยู่บ่แบบนี้คันบ่เป็นแล้วก็หัดสน
เกลือน่ะไปขออยู่ไสมากินน่ะจริงๆ
เพื่อ
โอ้ยตลอดน้อยเข้ามา
คือตลาดน้อยเข้ามา
อ๋อถุงเท่าใดน่ะ
ต้องหาพัน
เออถุงแบบเดียวกันนี่บ่อันนี้ข้อยซื้อมานี่กระสอบหนึ่งเด้นี่
แม่มีแต่แบบ มีแต่แบบบ่แม่นแบบที่เป็นธง
อันนี้เกลืออย่างดีเด้นี่ไอโอดีนเด้นี่ พวกที่ว่าขาดไอโอดีนบ่มีไอโอดีนนี่
อาจารย์นะครับ
ขาดสารไอโอดีนนี่กินแบบนี้ได้นี่
ป้ามันน้ำมันฮ้อนนะโอในเด้อลังตีนนี่
โดย
ที่ลึก เอาพอดี
อืม
มันจังบรุษใส่แบบ
เกือบก็งามเห็นบ่เสื้อก็งาม
มักบ่เห็นจะบอกแม่นะ เห็นจะบอกเกิบลูกนะ
ถ้ามีเงินนี่สิไปจ่ายเขาบ่นี่เห็นค่าหมอนี่บ่
โดย
จ่ายแล้วบ่จ่ายโพด
เขามาถามเขาว่าแนวใด
บ่เห็นหงพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วบ่เงินวะ
ฮะ
ได้แล้วบ่
เงินน่ะได้ละบ่เขาถาม
เออ เขามาจักคน
แพะผู้หนึ่งแพะคนหนึ่ง
ผู้เดียว
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาน่ะ
ใช่
จ่ายแล้ว
โอ้มีแพทย์ผู้ชายบ่
อืม
เออ <coughs> แล้วตอบเขาว่าแนวใด
ยังบ่มีเทื่อ
เออยังบ่มีเทื่อบัดมีสิไปให้เด้อ
ว่าซั่น
เขาแล้วว่าแนวใดบัด
เป็นหยังเป็นหยังวะ
เออ มาถามซื่อๆเนาะได้ก็เอาบ่ได้แล้วก็อย่าเฮ็ดได้ไดซะคือบ่ว่านี่แหละของในเรือนข้อยนี่มีหยังพอจุบนี่เจ้าก็เอาไปคือบ่ว่าเนี่ยบ่
บ่ได้เว้าได้
คือบ่ว่าในนั้นนี่เด้อแพทย์หมอเอ้ยของในเรือนผู้ข้านี่แหละมีหยังพอจุบนี่ก็เอาไปโลดเด้อบ่ว่า
บ่ไม่อยู่เลย
เดินเข้าไปดีบ่
เขาก็สิแน่สิผู้แลไฟโซลาร์เซลล์พู้นแหละเนาะ
โดย
อืม
สิบ่งมมืดอยู่ซะบ่บัดนี้
โซลาร์เอ้ย
คืนนี้ก็
โซลาร์เซลล์มันมีอย่างอันก็สามบ่
ไฟบูป่า คนบูป่าอันคืนนี้
ไผ
จักบ่จื้อคน
<coughs> แม่นซะบ่สิง
แม่น
ใครจะมาเอาแล้ววะใครจะมารักแผนแล้ววะ
น่ะ น่ะว่าเขามาหลักอีกแล้ว
เขามาจากคน
อย่าไปหาว่า
นี่บุนะหันดิ
เขาบุมา
โดย
เขายังไฟบ่
มันได้เชียงอย่างคนกว่า
<coughs> โอ้ได้ยินแต่เสียงย่าง
มันได้นะหันดอกบนพวกใหม่อะพวกบก
แม่นบ่เสียงคนบ่แม่นงัวควายบ่
เอ้ามืดแล้ว
บ่ ควายเขาก็เอามือ
ค่ำละ
อืม
มืดล่ะ
ได้ยินเสียงย่าง
โดยข้าบ่มีมาเห่า
มาบ่มีเนาะ
แม่
มาก็แลกเวียกไปเลย
เวียเวีย
บ่ได้เยิงโคมเบิ่งบ่
มันมีโคมโคมกับบ่มีมีแต่อันนี้
บ่มีไฟนะ
เออ
แหละอันเดียว
ได้ยินเสียงเขาย่างแล้วพากันอยู่ในพู้นบ่
โดยลี่อยู่ในพุ่น
ลีอยู่ใน
โดย
ส่องเบิ่งอยู่บ่
บอก
อ่าเราส่องเบิ่งแบบว่าจะเห็นแสงไฟแมบๆมับๆแบบนี้
ยังคนนี้จะขึ้นชั่วมุ
ดัก
บ่มีเสียงไผกัน
อ๋อหากได้ยินแต่เสียงย่าง
อืม
โดย
ไผสิมา
มันเคยมีคนได้ค่ะ
อืม ขยันกระเทือนนี่เที่ยงนี่เห็นเด้จ้ะ
บ่แม่นผีซะบ่
บอกบ่มี
เออ
ยันเที่ยงนี่เด้เขาจะไปหาอยู่หากินเห็นเด้
เท่าใดก็ค่ายาน่ะ200,000ซะบ่
แม่น250,000
250,000
เอ้ย250,000
เออข้อยสิเอาเงินให้บัดนี้250,000
พอแล้วลูกแค่บอก
สองสี่หกแปดแปดพันพอบ่
บ่หวย
ว่า
โอ้ยเนี่ยได้อีก อันนี้เงินทั้งหมดทั้งมวลนี่คือผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละ ฝากมาให้
ขายา
ค่ายาเพิ่นสิใช้หนี้ค่ายาให้อ่า
ขาไปหาหมอหั่นแหล้วเนาะ
อืม
ค่าไปหาหมอหั้นแหละไปเป็นหนี้เป็นสินเขาแหละเพิ่นให้เงินแล้วให้เอาไปใช้เด้อบัดนี้ เห็นบ่
โดย
แล้วไออะ
แล้วก็เพิ่นให้เงินไว้ใช้อีก ติดตัวไว้อีกต่างหากพันหนึ่งเนาะแต่ข้อยก็แลกเป็นเงินกีบมาให้ซุมเจ้านี่ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นอยู่นำข้อยนี่ก็เงินแปดแสนห้าเด้อ
โดย
แปดแสนห้า
ลูกคนลูก
เอาไว้ใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไป <coughs> ให้ค่ายาหมอเขา
โดย
บ้านนี้อย่าอย่าอย่ามาเว้าอีกเด้อว่ายังเป็นหนี้เป็นสินหมอเด้อ
โดย
เห็นบ่ไอ้สิง
นี่อยู่
คนอื่นมาถ่ายคือกัน
ไผมาถ่ายคือกันเด้อเงินก็ให้เลยเด้อ
บ่ให้เว้า
บ่เว้าบ่บ่เคยเว้า
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเสียนั่น
โดย
ถ้าสิเจ้าไปว่าว่ายังเป็นหนี้อยู่แบบนี้นะผู้เพิ่นซอยมาเพิ่นสิเสียใจได้เพิ่นสิบ่ซอยอีก
โดย โดย
เอานี่ลงมือเอาก่อนห่วยเออเอาจับคนละส่วนกับเมีย
เผางมหาเงิน
เออ นี่นี่เออจับ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
พี่เลี้ยวขึ้นมาพี่ เออ
อย่ามายิ้มน้ำเห็ดคือคนดีใจนะ เออ โอเค เบิ่งดูหาหน้าเบิ่งจักใบ
เอออะอะ
เอาละ
ไผผู้จักเงินน่ะ
เอา
จับเบิ่งว่าใบหยังใบหยังอะ
ก็สิผัวแหละไผเก็บเงิน
เนี่ยแล้วเก็บ
อืมเมียเก็บ
เก็บกันนะเบิ่งเงินน่ะแปดแสนหาเด้อเงินน่ะเด้อ
ไปแซนโบสไปแซนเบิด
เออใบแสนเบิดใบห้าสิบพันใบหนึ่งอะไรเอาเก็บไว้
เก็บไว้ดีๆเด้อจะหน่อยลงหมอนไว้ไปหาบ่เห็นอีกแล้วบ่เห็นหงจ้ะ
สิ สิไปใส่หนีเขามือได้ก็ไป
ก็ไปใส่แล้วได้มันนี่
อ่า
ให้มันเหลว
ในธงอะ
อ่า
มีธง
แล้วก็พันหนึ่งนั่นก็เก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัว เห็นบ่
โดย
เวลาจำเป็น
อืมเวลาจะเป็น ข้าวก็บ่ได้ซื้อแล้วเราซื้อมาแล้วเด้กระสอบหนึ่งข้าวก็ได้
อืม
ห้าสิบโลเลย
เป็นนัวก็ได้หึงอยู่ดอก
ของอยู่ของกินก็มีแหละเด้
ที่ไปซื้อหยังหน่อยมันเก็บไว้
เก็บเงียบ
เวลาจำเป็นอะไรคือลูก
เวลาจำเป็นจะน้อยลูกบ่สบายเป็นไข้เป็นไอมาอีกก็พาลูกไปอีกตอนนี้อากาศหนาวอยู่
อืม
โอเคพี่น้องเอ้ยจะได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยพี่น้องเอ้ยถือว่า อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลืออ่า ต้นทุนชีวิตให้เขาเนาะแบบว่าช่วยเหลือบรรเทาอ่า
พอแล้วลูกพอแล้ว
หมดแล้วลูกพอแล้ว
บรรเทาทุกข์นั่นแหละ
เป็นไรเลย
พอแล้ว
ให้เขาได้มีอยู่มีกินนะพี่น้องเอ้ยคนแบบเขาอ่าซอกบ่มาหาบ่ได้คันว่าไปหากระปูก็บ่เห็นนั่นน่ะคือผัวกัน
บ่เห็นหูกระปู
บ่เห็นหุ่งเอาหนมมือขึ้น
ตาบ่ดี
ขอบบุญขอบคุณเพิ่น
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ที่สายลุงเว้า
ที่ชายลุง
เออ กับครอบครัว
ขับครอบครัว
ครอบครัว
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ให้ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เว้าไปบาทนี่
ความเข้มแข็งร่ำรวย
เขาอยู่ดีไม่แห้งเขาจะพักแข็งแข็งเฮอลำเฮอลอยเฮอลำเฮอรวยเฮอเงินคำกำแก้วไหลเข้ามา สาธุ
สาธุ
มื้อนี้คือเสียงดังเลยดีใจแฮงเลยจ้ะ
ดีใจแฮง
เสียงดังฟังสัตว์เลยมันน่ะ
ดีใจแฮง
ข่อยเข้ามาหลายเถื่อก็ได้ยินมานี้ได้เสียงดัง
อ่า
ดีใจดีใจ
ดีใจแห้งบ่
ดีใจแฮง
โดย
อ๋อ
ดีใจแฮงบาดนี้บ่ต้องโทรหาข่อยเด้อบาดนี้เด้อ
โดย
พี่นาผู้ยังโทรหาเด้อ
แมน
ห่วยประหยัดกินเด้อบาดนี่
ประหยัดกินนั่นแหละบ่ให้อันนั้น
อืม
อ้าวสบายดี
โดยสบาย
โดยสบายด
อ้าวสบายดีสบายีดี